วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง
เสด็จลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช
ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลง
พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาล
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชาธิราช
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเกษมพรรษา
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ซึ่งในวันนี้มีพระพักตร์ที่สดชื่นแจ่มใส
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์
และทรงโบกพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระ
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังในการเสด็จออกมหาสมาคม พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระบรมวงศานุวงศ์นายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและข้าราชการ
ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสงค์มหาสมาคม ณพระที่นั่ง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
องธุลีโรงพยาบาลรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลายหลวงพุทธาเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวังค่ะ
ในฉลองพระองค์เต็มยศประทับรถเข็นไฟฟ้ามีนายแพทย์ผู้ถวายการรักษาเป็นผู้เข็นรถถวาย โดยมีประชาชนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีชมพูไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีอย่างเนืองแน่นทรงมีพระพักตร์ที่แจ่มใสและทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชนซึ่งทุกคนต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญอย่างกึกก้องไปตลอดเส้นทางจนถึงพระบรมมหาราชวัง
ราชดำเนินเป็นพระที่นั่ง
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วเจ้าพนักงานรัวกลับและเปิดพระวิสูตรเจ้าพนักงานประโคมกระทั่งแตรมโหระทึกขณะนั้นทหารบกทหารเรือและทหารอากาศ
ทูลละอองธุลีพระบาท ในวันนี้ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ดนัด
ทั้งพระบรมเดชานุภาพ
ในการนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
แห่งสมเด็จ พระมหากษัตริย์ ในอดีตทุกพระองค์
กราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล
จงพร้อมกัน อภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
แทนพระบรมวงศานุวงศ์
ให้ทรงพระเกษมสุข ปราศจากมลทินทุกข์ และพยาธิภัย มีพระ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้ บรรลุ อุดมมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ บรรดาที่ได้มาประชุมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในวันนี้ ต่างบังเกิดความปิติปราโมทย์เป็นล้นพ้น ที่ได้เห็นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระพลานามัยแข็งแรง ผ่านพ้นโรคาพาธทั้งปวงมาโดยสวัสดี ข้าพระพุทธเจ้าสำนึกรู้อยู่ทุกเวลา ว่าเป็นผู้มีโชควาสนาอย่างยิ่ง ที่เกิดมาในแผ่นดินไทย ภายใต้ พระบุญญาบารมี จึงได้รับพระมหากรุณาชุบเลี้ยงให้มีความสุข ความเจริญ และมีเกียรติเป็นที่เชิดชูพร้อมทุกสิ่ง ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ จึงขอพระราชทานถวายสัตย์ปฏิญาณจากใจจริงว่า จะมุ่งมั่นปฏิบัติตัวปฏิบัติงาน ทั้งในฐานะที่เป็นคนไทย และในฐานะที่กำเนิด มาในพระบรมราชจักรีวงศ์ ให้เต็มกำลัง ความรู้ ความสามารถ โดยยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและชาติบ้านเมืองตลอดไป กับขอพระราชทานตั้งสัตยาธิษฐาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จ พระมหากษัตริย์ ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกัน อภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสุข ปราศจากมลทินทุกข์ และพยาธิภัย มีพระราชประสงค์จำนงใด ที่จะอำนวยประโยชน์สุขให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ขอจงสำเร็จ สัพสุภผลดังพระราชหฤทัย จำนงทุกประการ โดยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ
จากนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและราษฎรทุกหมู่เหล่านายชัยชิดชอบประธานรัฐสภากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนสมาชิกรัฐสภาตามลำดับ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรัสขอบพระทัยและขอบใจแก่พระบรมวงศานุวงศ์และคณะบุคคลที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ด้วยปัญญา รู้คิด ขอขอบพระทัยขอขอบพระทัยและขอบใจทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พรั่งพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด ด้วยถ้อยคำที่ เรื่อง เลือกสรรมา จากใจจริงซึ่งปรารถนาดี มุ่งหมายให้ข้าพเจ้า มีความสุข ความสวัสดี โดยประการต่างๆ ขอให้ความสุข ความสวัสดีของข้าพเจ้า จะเกิดขึ้น ได้ ก็ด้วยบ้านเมืองของเรามีความ ใจเจริญ มั่นคง เป็นปกติสุข ความเจริญมั่นคงทั้งนั้น จะสำเร็จ ผล เป็นจริงใจได้ ก็ด้วย ทุกคน ทุกฝ่ายในชาติ มุ่งที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของตน ให้เต็มกำลัง ด้วย สติ รู้ตัว ด้วยปัญญารู้คิด และด้วยความสุจริตจริงใจ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ยิ่งกว่าส่วนอื่น จึงขอให้ ท่านทั้งหลาย ในที่นี้ ซึ่งมี ตำแหน่งหน้าที่ สำคัญ อยู่ใน สถาบัน หลัก ของประเทศ และชาวไทยทุกคน หมู่เหล่าลู่เหล่า ทำความเข้าใจ ในหน้าที่ ของตนให้กระจ่าง แล้วทั้ง ตั้งจิต ตั้งใจ ให้ทิ้งตรง หนักแน่น ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ของตน ให้ดีที่สุด เพื่อให้ สำเร็จ ประโยชน์ ส่วนรวม อันไพบูลย์ คือ ชาติบ้านเมืองอันเป็น ถิ่นที่อยู่ ที่ ทำกินของเรา มีความเจริญมั่นคง ยั่งยืนไป
หลังจากทรงเสร็จสิ้นการเสด็จออกมหาสมาคมแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับพักฟื้นพระวรกายที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินได้มีประชาชนสวมเสื้อสีชมพูรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจำนวนมาก พร้อมทั้งโบกธงชาติและเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเป็นระยะจนถึงโรงพยาบาลศิริราชและทุกคนต่างดีใจที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและพระพักตร์ที่สดชื่นแจ่มใส วันนี้จึงเป็นวันที่มีความสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวไทยทุกคนที่ร่วมร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวแสดงออกถึงความจงรักภักดีและจะเป็นอีกหน้าหนึ่งของบันทึกประวัติศาสตร์ที่เกิดภาพประทับใจกับพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกพระองค์นี้ ค่ำวันนี้ประชาชนจากทั่วสารทิศรวมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศิริราชได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำริให้จัดขึ้นที่บริเวณลานสระน้ำของสมาคมศิษย์เก่าแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งเป็นมุมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามารถทอดพระเนตรเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนได้อย่างชัดเจน โดยเป็นกิจกรรมที่ทำพร้อมกับพิธีถวายพระพรชัยมงคลบริเวณท้องสนามหลวงอันเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทุ่มเทพระวรกายในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยมาเป็นเวลายาวนานกว่า หกสิบสาม ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรและทรงถ่ายภาพการจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลที่โรงพยาบาลศิริราชด้วย